หัวเข่ามันเป็น กรุบกลับกรุบกลับเลยนอนไม่ได้มันเหมือนแบบคนปวดหัว ตุบตุบมันปวดมากหัวเข่านี่มันแบบ ทรมานเจ็บเจ็บมากๆปวดหลังมือขยับไม่ได้มันแข็งอันนี้ขยับได้เลยตอนนั้นมันกำไม่ได้ไงพอทำให้มันกำได้เลยน้องสาวนั่นนั่นแนะนำให้กินเนี่ยเบอร์หนึ่งนี่ไง กินอันนี้ปุ๊บหายไปเลยข้างหลังก็ไม่ปวดไม่ปวดเลย ดีใจบอกร้องไห้แล้วนั้นบอกโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันทรมาน
ทรมาน
ทรมานเจ็บเจ็บมาก บางทีเราก็มึนหัวด้วยนะบ้านหมุนเลยพอกินไปปุ๊บหายทันทีเลยมึนเบอร์หนึ่งนี่เก่งจริงๆเลยพูดจริงร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยกินเกือบหมดแล้วเนี่ยอยากให้คนกินนะพูดจริงมันมันดีมากๆเลยพูดจริง
ชมวิดีโอฉบับเต็มได้ที่ ช่อง YouTube เบอร์หนึ่งสมุนไพร เรามีตัวอย่างผู้ใช้สินค้าจริง ที่ใช้แล้วเห็นผลดีจำนวนมาก บอกเล่าความจริงที่ประทับใจ เราขอท้าทายให้คุณพิสูจน์ความจริง สินค้าคุณภาพ หากไม่พอใจยินดีคืนเงินทำไมไม่ลองโทรปรึกษาเราตอนนี้เลยล่ะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ